คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน เตรียมจัดประชุมวิชาการนานาชาติ ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมทางเทคโนโลยีครั้งที่ 47 ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อนามัย ดำเนตร คณบดีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ นายกสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และประธานการจัดการประชุมวิชาการนานาชาติครั้งที่ 47 ร่วมแถลงเตรียมจัดประชุมวิชาการนานาชาติ ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมทางเทคโนโลยีครั้งที่ 47 ระหว่างวันที่ 5 ถึง 7 ตุลาคม 2564 ในรูปแบบออนไลน์ และการจัดค่ายเวทีวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์แห่งชาติ ครั้งที่ 17 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 พฤศจิกายน 2564 การหารือดังกล่าวนะคะ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จเป็นองค์ประธานเปิดงาน การประชุมในรูปแบบออนไลน์ ณ วังสระประทุมในวันที่ 5 ตุลาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา ถ่ายทอดสัญญาณมายังห้องอนามัยดำเนตรแกรนด์บอลลูน อาคารนิวัฒน์เหลืองพาณิชย์ คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน และทรงประทับรับฟังการบรรยายในรูปแบบออนไลน์ค่ะ